ฆาตกรคนนี้วางระเบิดนับถอยหลังในรถ แล้วรีบหนีไปด้วยมอเตอร์ไซค์ในขณะที่ชายในรถไม่รู้เรื่องอะไรเลย การนับถอยหลังของระเบิดเริ่มขึ้นแล้ว ทันใดนั้นแมลงวันตัวหนึ่งบินเข้ามาในรถ ชายคนนั้นพยายามโบกมือไล่แมลงวัน แต่แมลงวันไม่ยอมไปไหน เหมือนจะยั่วโมโหเขา เมื่อการนับถอยหลังใกล้ถึงจุดสิ้นสุด ชายคนนั้นยิ่งโกรธมากขึ้น ด้วยความหงุดหงิด เขาหักพวงมาลัยรถกระทันหัน และเหลือเวลาเพียง สิบสี่ วินาที เขาจอดรถไว้ข้างทาง เขายังคงต่อสู้กับแมลงวันอยู่ ในที่สุด แมลงวันก็นิ่งที่จุดหนึ่ง ชายคนนั้นตั้งสมาธิ หยิบรองเท้าขึ้นมา แล้วตีมันอย่างแรง จากระยะไกล ฆาตกรคิดว่าแผนของเขาสำเร็จแล้ว แต่เขาต้องช็อก เมื่อเห็นชายคนนั้นยืนอยู่ข้างรถ ปลอดภัยดี ชายคนนั้นที่ยังไม่รู้ตัว คิดว่าตัวเองอาจมีพลังวิเศษ ฆาตกรที่โมโห ตัดสินใจดำเนินภารกิจต่อ เขายิงปืนใส่รถ กระสุนหนึ่งนัดถูกถังน้ำมัน น้ำมันเริ่มรั่วไหล แต่ชายคนนั้นไม่รู้เรื่อง เขาคุยโทรศัพท์อยู่ และไฟแอร์ช็อกกอของเขาเสีย เขาจึงโยนไฟแอร์ช็อกกอออกไปนอกหน้าต่าง ไฟแอร์ช็อกกอตกลงไปจุดน้ำมัน เกิดไฟลุกทันที ฆาตกรที่โชคร้าย วิ่งเข้าไปในกองไฟ รอดจากระเบิดได้อย่างหวุดหวิด เขากระโดดขึ้นจี๊ปที่กำลังไหม้ แต่จี๊ปลื่นตกเหว ฆาตกรไม่อยากเชื่อว่าภารกิจนี้ยากเย็นขนาดนี้ ในขณะเดียวกัน ชายคนนั้นขับรถที่น้ำมันรั่วต่อไป หัวหน้าใหญ่ของฆาตกรที่โกรธจัด ตัดสินใจจัดการภารกิจด้วยตัวเอง ไม่นาน น้ำมันรถของชายคนนั้นหมด เขาจึงแวะที่ปั๊มน้ำมัน ฆาตกรแอบตามเขาไปเงียบๆ เขาดึงมีดคมออกมา พูดถึงเหยื่อคนก่อนๆ และบอกว่างานนี้จะง่าย ส่วนชายคนนั้นยังไม่รู้ตัว ล้างหน้าด้วยน้ำจากก๊อก พนักงานปั๊มน้ำมัน เห็นรอยรั่วที่รถ และใช้หมากฝรั่งอุดมันไว้ อีกด้านหนึ่ง ฆาตกรกำลังเตรียมยาสลบพิเศษของเขา